งานเข้ากว่าเดิม ชาวเน็ตจวกยับ คำพูดล้านห้า การกระทำเป็นศูนย์ หลังโตโน่ขึ้นคอนเสิร์ตที่นครพนมขอโทษที่ทำผิด ส่งเสียงให้ณิชาหน่อยได้ไหม ล่าสุดหลังจากที่โตโน่ภาคิน ได้พูดความรู้สึกของตัวเอง บนเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุโขทัยไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ได้พูดบนเวทีว่าขอเสียงคนที่เคยเจอกับความรักที่ดีๆแต่เราที่มันเลว ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม เพลงนี้ขอมอบให้กับคนที่เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจ ชื่อเพลง เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง และยังมีโมเมนต์ถอดแหวนมอบให้กับแฟนคลับ พร้อมกับบอกว่าจากนี้ไม่รู้จะโดนอะไรอีก และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน โตโน่ภาคินก็ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครพนม และในวันนี้เจ้าตัวได้พูดถึงณิชาณัฐณิชาครั้งแรก โดยเป็นการเล่านิทานย้อนเหตุการณ์ว่ายน้ำโขง โดยได้กล่าวว่า เมื่อนานมาแล้วมีคนบ้าๆคนหนึ่ง อยากจะว่ายน้ำข้ามโขง อยากรู้ว่าว่ายได้ไหม เพราะว่าได้เคยมางานที่ลานพญาศรีสัตนาคราชที่นี่แหละ มีชาวบ้านมาบอกว่าเตรียม ไอ ซี ยู มันไม่พอหรอก เขาจะทำให้สำเร็จเลย ถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง มารำเป็นกำลังใจให้เขาที่ลานนี้ พร้อมกับคุณแม่ คุณพี่คุณน้องและอีกใครหลายๆคน พร้อมกับบอกว่านครพนมครับ ผมรู้ว่าผมผิด ขอเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา โดยส่วนหนึ่งบอกว่าอยากให้โตโน่ขอโทษณิชามากกว่าจะมาขอโทษกับทุกๆคน เปิดจุดเริ่มต้นของโตโน่ พบผู้ช่วยผู้จัดการสาวอดีตแฟนฝ่ายหญิงแฉยับ โดยจุดเริ่มต้นคือเมื่อต้นปี หกเจ็ด ฝ่ายหญิงไปเป็น เอ็ม ซี งานเปิดตัวร้านในห้างแห่งหนึ่ง พระเอกก็มาในฐานะแขกรับเชิญ หลังจากจบงาน ฝ่ายชาย ดี เอ็ม มาใน ไอ จี ถามว่าทำงานเกี่ยวกับการต่อบทไหม มีความรู้เรื่องกองละครหรือเปล่า อยากให้ช่วยงาน ไม่มีคนช่วยต่อบท แฟนติดงานอื่นเลยทำให้ห่างกันไป แต่ก็ติดต่อมาเรื่อยๆเรื่องงาน ปลายปี หกเจ็ด แฟนปรึกษาจะทำงานมอเตอร์โชว์หรือทำงานกับพระเอก ตนแนะนำว่าทำกับพระเอกน่าจะได้งานระยะยาวมากกว่า ได้เงินเยอะกว่า แฟนเริ่มไปทำงานช่วงต้นมกราปี หกแปด เริ่มมีพฤติกรรมแปลกไป ต่อมากลางเดือนมีนาคมปี หกแปด ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม ต้องไปค้างต่างจังหวัด ไปค้างคอนโดเพื่อนที่อยู่ใกล้กับบ้านผู้จัดการพระเอก จากนั้นก็เริ่มหนักขึ้น ไม่อยากกลับมาหาตน ขอไปนอนที่คอนโดเพื่อนด้วย แฟนก็ไม่ให้ไป เริ่มเช็คไฟล์ My Phone จากที่ไม่เคยเช็คมาก่อน เกิดการทะเลาะกันและนัดจะมาเคลียร์วันที่ หก เมษายน พอถึงวันนัดเขาพูดไม่ตรง ไฟล์ My Phone ไปหยุดที่คอนโดเพื่อนเขาตอนเที่ยงคืน ตนรอจนถึงตีหนึ่งกว่า แต่ไม่มาสักที ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปรออยู่ล็อบบี้ด้านล่าง ไม่คิดว่าเป็นพระเอก เพราะภาพลักษณ์ดีมีแฟนแล้ว ทั้งคู่ก็ออกมาจากคอนโดเวลาตีสองสามสิบสามนาที เรียกแฟน แฟนก็ตกใจ พระเอกเดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตนวิ่งออกไปหน้าคอนโด เขาก็ขับรถหนีไปเลย ทั้งตกใจและโมโห พิมพ์ไปบอกว่าถ่ายรูปไว้ ให้กลับมาพูดความจริง ไม่งั้นเป็นเรื่องใหญ่ ความที่กลัวแฟนก็กลับมาสารภาพ บอกว่าแอบคุยกับพระเอก มีอะไรมากกว่าคุย แฟนบอกว่าฝั่งพระเอกไม่รู้มาก่อนว่าเธอมีแฟนแล้ว แต่ตนไม่เชื่อ พระเอกบอกว่าระหองระแหงกับแฟนนางเอก ต่อว่าแฟนนางเอกไม่ดี เอาปัญหาเชิงลึกมาเล่าให้ฟัง สุดท้ายมาบอกว่าชอบแฟนตน และเลยเถิดกัน โทรหาผู้จัดการพระเอก อ้างไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟน ส่วนพระเอกเลิกแฟน สองถึงสาม เดือนแล้ว และจะให้แฟนตนออกจากงาน อยากให้สารภาพกับแฟนนางเอก ต้องกล้าบอกกับแฟนตัวเอง แฟนตนเสียงาน ส่วนตนชีวิตพัง จะลอยตัวไม่ได้ มีคลิปเสียงในรถ ไม่ใช่ครั้งเดียว ที่พูดเรื่องอย่างว่า คุยว่าไปทำกันมา เป็นรถของแฟนเขาก็เลยไม่ระวังตัว นั่งดูคลิปในรถทั้งคืนยันเช้า อดทนไม่ได้แล้ว ยันพระเอกขอห่างนางเอกตั้งแต่รู้สึกดีกับแฟนตน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า หยุดพูดเถอะ ขอโทษสั้นๆก็พอ คนต่อมาบอกว่า รอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สมัยนี้มีการบันทึกภาพเสียงนะคะ ผู้ชายที่เอาเรื่องของแฟนไปวิจารณ์ให้หญิงอื่นฟังนั้นเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ถ้าได้ยินจากเทปก็คิดเอาเองก็แล้วกัน คนต่อมาบอกว่าคำพูดแสนห้า การกระทำเป็นศูนย์ คนต่อมาบอกว่าแทนที่จะสำนึกแล้วหาวิธีที่แมนกว่านี้ แต่อย่างว่าแหละนะ มันแมนกันยาก คนต่อมาบอกว่า อย่าเอ่ยชื่อน้องเลย สงสารน้องเขา แค่คำขอโทษที่ให้น้อง ให้แม่เขา แล้วก็ควรจะเงียบเลย มันจะดีสำหรับตัวคุณมากกว่า คนต่อมาบอกว่านอกใจก็คือนอกใจค่ะ จะมาขอส่งขอเสียงเพื่ออะไร คนต่อมาบอกว่าส่งเสียงเพื่ออะไร มันเรื่องส่วนตัวไม่ใช่หรือ คอนเสิร์ตจะมาฟังเพลงนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว คนต่อมาบอกว่าคำพูดมากมาย ความหมายเท่าเดิม ถุย ตะกะป่วย ควรจะไปขอโทษน้องณิชาเถอะนะ คนต่อมาบอกว่าเหมือนจะเช็คเรตติ้งตัวเองหรือเปล่าจ๊ะโตโน่ คนต่อมาบอกว่าแล้วอีกคนฝั่งพริตตี้ทำไงกับเขารับผิดชอบเขายังไงส่งเสียงดังปะล่ะมันต้องสมรู้ร่วมคิดกันเรื่องแบบนี้ คนต่อมาบอกว่าเป็นผู้ชายตอแหลนะหน้าอย่างลับหลังอีกอย่าง คนต่อมาบอกว่า ทำไมต้องประดิษฐ์วาทกรรมให้มันเยอะด้วยใช้คำพูดง่ายๆก็ได้ผมขอโทษผมทำผิดไปแล้วผมนอกใจแฟนผมไปมีสัมพันธ์กับเมียคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้ก็บอกแฟนเพลงเขาไปยิ่งขี้เก๊กยิ่งขี้เธอ คนต่อมาบอกว่า ถ้าผมเป็นคนจ้างนะจะบอกว่าวางไมค์แล้วออกจากงานกูไปซะนอนไม่หลับเพราะนิทานมันนี่แหละ คนต่อมาก็บอกว่าจะดีกว่าเยอะถ้ามันพูดว่าผมรู้ว่าผมทำผิดช่วยส่งเสียงสาปแช่งดังๆให้ผมหน่อยได้ไหม คนต่อมาบอกว่า คนนอกใจคนทำผิดจะมาแสดงตัวให้กลายเป็นฮีโร่แค่คำว่าขอโทษและรู้สึกผิดแค่นี้ไม่ได้หรอกนะครับ คนต่อมาบอกว่าคำพูดแสนห้าการกระทำจุดๆๆคนต่อมาก็บอกว่าผู้ชายแบบนี้คือตรงๆน่ารังเกียจที่สุดเห็นแก่ตัว คนต่อมาก็บอกว่าอะไรของคุณเวิ้นเวอร์พูดอะไรก็ไม่รู้ฟังแล้วรำคาญเป็นผู้ชายที่น่ารำคาญคนหนึ่งเลย คนต่อมาก็บอกว่ายังกล้าเอาชื่อคนที่คุณทำร้ายมาเรียกเสียงกรี๊ดได้อีกเนาะตื่นค่ะพ่อนักประดิษฐ์คำ คนต่อมาบอกว่าแนวเม้มปากเว้นวรรคมองจันหลวงประดิษฐ์สไตล์ปั้นคำพูดแนวนักกวีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เห็นธรรมตลอดไม่อินขอร้องหลังไมค์วันนั้นอย่างรัวไม่มีเว้นวรรคเลิกเหอะแนวเจ็บที่ผมเบาที่สุดเม้มปากสไตล์ไม่อิน ดูตามาร์กหน้าทองคำยังไม่หุนหวยเท่านี้เลยบอกตรงๆ คนต่อมาบอกว่าขอโทษณิชาสี่คำพูดหนึ่งวิพูดออกไม่ได้งงมาก คนต่อมาบอกว่า คนเรานี่ก็แปลกตอนทำไม่คิดถึงเขาพูดเพื่ออะไรมนุษย์ขี้เหม็น คนต่อมาบอกว่าขอร้องณิชาอย่ากลับไปเอานะคนสวยให้โอกาสตัวเองได้เจอคนใหม่นะ คนต่อมาก็บอกว่าการละครค่ะโตโน่ควรพอได้แล้วนะคะถ้าแท้มันชัดเกินเดี๋ยวคนด่าลามไปถึงบุพการีเตือนด้วยความหวังดี คนต่อมาบอกว่า ไม่เคยกรี๊ดนักร้องคนนี้เลยร้องเพลงก็ไม่ดีผ่านเข้ารอบไปได้ยังไงการแสดงก็ปกติไม่เด่นแต่ช่องดันเก๊กโคตรโคตรสงสารผู้หญิงที่ไปหลงคารม เห็นตัวจริงทีหลังเป็นเราคงเกลียดตัวเองไปพักหนึ่งอะชอบไปได้ยังไง คนต่อมาบอกว่า ถ้าอยากพูดสิ่งที่เป็นความจริงเรียบเรียงก่อน อันนี้เท่าที่เห็นเหมือนอยากพูด แต่กลัวหลุด เลยต้องพูดไปคิดไปสรุป ฟังไม่เข้าใจ คนต่อมาก็บอกว่า แค่พูดขอโทษเขาเองนี่มันยากมากเลยดิ ต้องยกหางตัวเองก่อนแล้วให้คนอื่นมาให้กำลังใจแทนเนี่ยนะ คนต่อมาก็บอกว่า เขาจ้างให้ไปร้องเพลงเพื่อสร้างความสุข นี่เอาเวทีเขาเป็นที่สารภาพบาปซะงั้น คนจะจ้างรายต่อไปนี่คิดให้ดีเลยนะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ